ในเมื่อการฟาร์มเลเวลแบบปกติแห่ปกติมันจะง่ายเกินไปแล้ว ฉะนั้นในคลิปนี้ผมจะมาตั้ง challenge ให้กับตัวเอง challenge นี้ก็คือทุกๆการฟาร์มเลเวล ห้าสิบ เลเวลนั้น ผมจะไปสุ่มผลปีศาจมาหนึ่งผล ผมได้ผลปีศาจผลไหน ผมจะใช้ผลนั้นในการฟาร์ม ใช่ครับ เรามาลุ้นกันดีกว่าว่า ผมเนี่ยจะดวงดีหรือเปล่า จะได้ผลปีศาจที่ดี หรือจะได้ผลปีศาจที่แย่กัน เอาเป็นว่าถ้าใครพร้อมที่จะรับชมคลิปนี้แล้ว อย่าลืมครับ ฝากกันกดไลค์คลิปนี้ไว้ด้วย ก็จะขอบคุณมากๆเลยนะครับ ร้าน Devil Noob Shop ร้านดีๆ ราคาโดนๆ ที่มาพร้อมกับบริการหลากหลาย มีทั้งบริการ ไอ ดี ไก่ตัน บริการปั้น ไอ ดี Blox Fruits ให้ตึง และยังมี gift game pass พร้อมเติม Robux จบครบในร้านเดียว สนใจใช้บริการลิงก์ด้านล่างนะครับ ร้าน EZCry Store
ร้านแจ่มแจ่มไก่ตันราคาคุ้ม
Game Pass ระบบ gift ภายใน ห้า นาที
เรทดีราคาโดน
และบริการอื่นๆอีกมากมาย ลิงก์ใช้บริการด้านล่างนะครับ เริ่มต้นมาไม่ต้องคิดเยอะไม่ต้องคิดแยะให้อาแปะขายขำ เราไปกันเลยดีกว่าครับเกาะลิงนั่นเอง เราจะไปสุ่มผลปีศาจตั้งแต่เลเวลหนึ่งกันเลย แต่ว่าแต่ว่าเลเวลหนึ่งไม่สามารถสุ่มผลปีศาจได้หรอก ฉะนั้นเราจะต้องนำ ไอ ดี ที่มีเลเวลมากกว่าเลเวลห้าสิบมาสุ่มผลปีศาจนั่นเอง และใช่ครับสุ่มผลครั้งแรกกับคุณลุงผลที่ผมได้มาเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับ ลุงคนนี้มอบผลนี้ให้กับผมเป็นความรักที่ผมนั้นได้สุ่มแบบไม่ใช้สูตร นั่นก็คือผลระเบิดนั่นเอง โอ้โห เปิดมาก็ดีเลยนะครับ ได้ผลระเบิดตึงๆไปฟาร์ม น้องๆใน stream บอกว่าผลระเบิดเนี่ยฟาร์มโคตรดีเลย ฉะนั้นมันก็ต้องจัดไปแล้วเลยครับ ผมก็ต้องกินนะนะ เพราะว่าตาม challenge ที่เราได้ตั้งไว้นะครับ สุ่มได้ผลไหนมันก็ต้องกินจัดไปครับกินไปเลยครับผม คือต้องบอกก่อนนะครับว่าผลระเบิดเนี่ยผมไม่เคยจะใช้มาก่อนเลยนะครับ ก็เลยลอง skill ไปนิดนึงเนาะ โอ้ skill มันดีเกินคาดเลยเนี่ย เอาจริง โอ้โห น่าสนใจมากๆเลยนะครับ และใช่ใช่เราจะต้องกลับไปฟาร์มเลเวลที่เกาะ Pirate Starter เมืองแห่งการเริ่มต้นนั่นเอง แต่ว่าก่อนที่จะฟาร์มเลเวลนะครับ สิ่งที่ขาดไม่ได้เลย จริงๆ นั่นก็คือเราจะต้องมาใส่โค้ดกันก่อนนะครับ โอเค ตอนนี้ก็ใส่โค้ดมาเรียบร้อยแล้ว แต่ใน stream เนี่ยผมลืมไปเลยว่าผมยังไม่ได้รับ quest อะไรเลย <laughs> ผมมาปุ๊บก็คือลากมงลากมอนเลยนะครับ ใช้ skill ผลระเบิดครั้งแรก โอ้ มันก็ดีเหมือนกันนะครับเนี่ย ผลระเบิดมันฟาร์มได้ดีมากกว่าที่ผมคิดอีก โอ้ damage มันไม่ได้แย่เลยนะ นึกว่าจะเป็นผลที่แย่แล้วซะอีกนะครับเนี่ย เฮ้ยฟาร์มโคตรง่ายเลยน้องๆ ดีจริงดีจริงผลนี้ ผลนี้ work จริงครับ และตอนนี้ผมมีเลเวลเป็นเลเวลสี่เรียบร้อยแล้วนะครับ รอบนี้ผมก็เลยไม่ลืมที่จะรับ quest นะครับ quest ของเราเนี่ยโคตรจะง่ายแสนง่ายแล้วนะครับน้องๆ quest เราก็คือให้ฆ่าโจรชั่วพวกนี้นะครับห้าตัวเท่านั้นเอง เมื่อกี้ทำไมเราลืมรับ quest วะเนี่ย มองไปมองมานะครับตัวเขียวอย่างเราเนี่ยก็กลมกลืนกับธรรมชาติดีเหมือนกันนะครับเนี่ยเป็นสีนีออนเลยเชียวนะครับทำไมมอนพวกนี้มันไม่ตามผมมาโอ้โหลากโคตรลำบากเลยนะครับและใช่ครับคุณผู้ชมผมเพิ่งรู้นะครับว่า skill แรกผลระเบิดเนี่ย Targeted Bomb มันสามารถกดค้างได้ คือผมไม่ได้อ่านช่องแชท stream นะครับอ่านปุ๊บถึงบางอ้อเลยนะครับกดค้างได้ damage เพิ่มระยะ skill ก็เพิ่มด้วยแรงกว่าเดิมเป็นร้อยเท่าเลยจริงๆครับผมก็ฟาร์มยาวๆครับตอนนี้ผมเลเวลสิบห้าแล้วนะครับถึงฝั่งฝันแล้วมันถึงเวลาแล้วครับที่เราจะย้ายเกาะไปเกาะลิงนั่นเองแต่ว่าต้องการอีกหลายเลเวลเลยนะครับผมเริ่มจะเบื่อผลระเบิดแล้วอยากใช้ผลอื่นบ้างแล้วครับน้องๆคงต้องฟาร์มอีกยาวอะเนาะโอเคโอเคถึงเกาะแล้วครับเกาะนี้ก็เป็นเกาะเดิมนั่นแหละที่เรามาสุ่มผลระเบิดแล้วเราเกลือนะนะจริงๆเกาะนี้เนี่ยเรามาได้ตั้งแต่เราเลเวลสิบแล้วนะครับแต่ที่ผมฟาร์มถึงเลเวลสิบห้าเพราะว่าผมไม่อยากรับ quest ฆ่าลิงนะครับการฆ่าลิงเป็นสิ่งที่บาป
มาฆ่ากอริลลาดีกว่านะครับ
บาปหนักกว่าเดิมอีกปะเนี่ยนี่ครับวิธีการฆ่ากอริลลานะครับผมใช้เทคนิคเหมือนเดิมนะครับกลมกลืนกับธรรมชาตินะครับเป็นกบน้อยแสนซนครับแม่จะเรียกว่ากบก็คงจะไม่ใช่นะต้องเรียกว่ามนุษย์ตัวเขียวแสนซนละกันนะครับลากกอริลลามาเลยครับให้เป็นกลุ่มเดียวกันและเหมือนเดิมครับใช้ skill ระเบิดปึ้มนี่ Targeted Bomb นะครับจริงๆแล้วผมแอบหวังนะครับว่า mastery ผมมันจะขึ้นเร็วกว่านี้มันมี skill เดียวนะมันไม่ทันใจนะครับฆ่าไปเรื่อยๆสกง skill ไปเรื่อยๆนะครับเป็น step ง่ายๆในการเล่นผลระเบิดโอเคตอนนี้ผมเลเวลสิบเจ็ดแล้วนะครับแต่ว่ายังไม่สามารถรับ quest ฆ่าบอสลิงได้ถูกไหมคุณผู้ชมขอผมฟาร์มฆ่ามอนกอริลลาพวกนี้ก่อนละกันนะครับตอนนี้ผมเลเวลยี่สิบสองแล้วนะครับถึงเวลาแล้วครับที่จะรับ quest ฆ่าบอสลิงนะครับคิงกอริลลาคุณผู้ชมนี่เลยครับเป็น quest ฆ่าบอสเลยนะฮะเรียกได้ว่าบอสตัวนี้เป็นบอสตัวแรกเลยก็ว่าได้ที่เราจะได้เจอกันใน map Blox Fruits นะมาดูซิว่าผลระเบิดกังๆของเราเนี่ยจะสามารถฆ่าบอสลิงตึงๆได้หรือเปล่านะครับคือบอสลิงเป็นบอสตัวหนึ่งนะที่ค่อนข้างจะเก่งเลยนะครับในต้นเกมนะหรือเปล่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว skill ไป skill มามันกระโดดเด้งมาด้วยนะคือตอนแรกก็คิดว่ามันจะ work กว่านี้นะข้อดีผลระเบิดเลยนะครับที่รู้ตอนนี้ก็คือ skill ได้ไกลมากๆเลยนะครับกดค้างนี้ด้วยคุณผู้ชมถือว่าเป็นผลปีศาจที่ดูถูกไม่ได้เลยนะครับในระดับ common เนี่ยนะถือว่าดีเลยนะครับคุณผู้ชมตึ้มบอสลิงเลือดเหลือน้อยแล้วครับอ่าสวยมากๆเลยนะครับแม้ว่าจะโดนทุบขนาดไหนแต่ว่าด้วยความที่บอสลิงมันเลือดเหลือน้อยแล้วนะนะมันก็สบายมากๆเลยนะครับยังไม่สามารถไปเกาะต่อไปได้นะครับเหมือนเลเวลเรามันยังไม่ถึงนะก็ต้องมาเซตจ่อบอสลิงไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าเลเวลจะสามสิบอะนะโอเคตอนนี้ผมเลเวลสามสิบสองแล้วนะครับมันถึงเวลาอันดีแล้วครับที่เราจะย้ายเกาะเกาะต่อไปนะครับมันก็คือเกาะบากี้นั่นเองและเหมือนว่ามีน้องๆใน stream นะครับเอาผลปีศาจมาให้ผมจะไม่ผิดกฎของ challenge นี้อย่างแน่นอนคือผมจะไม่กินแหละอาจจะรับแต่ว่าจะไม่กินนะฮะเออผมจะเก็บไว้ใน storage ละกันนะครับคลังสินค้าโอเคเก็บไปแล้วเรียบร้อยเลยครับใช้ผลเดิมต่อไป โอเคเลือก quest ให้เรียบร้อยนะครับเป็น quest ง่ายๆครับฆ่าโจรสลัดใส่ชุดแดงพวกนี้นะฮะนี่เลยครับลากมาครับสี่ทิศสี่มุมครับอร่อยแซ่บๆแน่นอนนะครับคือมันตีเราแรงมากเลยนะฮะยิ่งเราเนี่ยไม่ใช่สายโลเกียด้วยนะครับลำบากนะดีนะที่ผมไม่ได้ผลฟาวคอนนะครับจะได้ผลฟาวคอนนี้เศร้าเลยนะฮะคือเมื่อก่อนผมเคยสุ่มได้ผลฟาวคอนเว้ยคุณผู้ชมแล้วคือมันฟาร์มยากจัดเลยนะฮะผลระเบิดนี่ถือว่าดีกว่าผลฟาวคอนเยอะเลยนะครับแม้ว่าราคาจะถูกแต่อย่าดูถูกผลนี้เชียวล่ะคุณผู้ชมบึ้มไปเลยครับจังหวะนี้อ่าได้เลเวลมาเยอะเชียวครับคือเกาะนี้มันจะมีบอสอยู่นะครับเป็นบอสบาร์กี้นั่นแหละแต่ว่าตอนนี้เลเวลเรามันยังไม่ถึงนะครับต้องฟาร์มมอนตรงนี้ไปเรื่อยๆและตอนนี้เรามี skill ต่อไปแล้วนะครับเป็น skill ที่มีชื่อว่า Explosive Jump นั่นเองคุณผู้ชมเป็นกระโดดระเบิดนะฮะก็ประมาณนั้นตัดเข้ามาตอนนี้ผมเลเวลห้าสิบแล้วนะครับเลเวลพอที่จะสุ่มผลให้ตัวเองได้แล้วนะครับและมีน้องๆเนี่ยให้สูตรพี่มาสูตรนี้นั่นก็คือรีตัวห้าครั้งนั่นเองผมก็ทำไม่รอช้านะครับไม่ขัดใจน้องๆใน stream แน่นอนครับรีตัวไปเรื่อยๆครับรีตัวครั้งที่สองไปครับคุณผู้ชมเอาจริงนะตอนนี้ผมคิดว่าเงินผมเนี่ยมันจะพอหรือเปล่า โอ้โหหวังว่าจะพอนะครับโอเคไปครบแล้วครับเราก็ต้องพิมพ์แปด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 ด้วยนะครับตามนี้เลยนะฮะมาเรามาสุ่มผลปีศาจกันเลยดีกว่านะครับเราจะได้ผลปีศาจผลไหนในการฟาร์มรอบนี้นะครับคุณลุงครับสาธุขอให้ได้ผลดีๆเถอะจะได้ฟาร์มง่ายๆอย่างน้อยเนี่ยถ้าผลไม่ดีขอผลโลเกียได้ไหมเฮ้ยคุณผู้ชมผลปีศาจที่ผมได้นั่นก็คือผล Smoke นั่นเองนะครับรู้สึกว่าผล Smoke จะเป็นสายโลเกียซะด้วยนะครับโอ้โห สุดยอดเลยครับคุณผู้ชมได้ข่าวว่าผล Smoke เป็นผลหนึ่งที่ฟาร์มดีมากด้วยนะแล้วก็กินไปเรียบร้อยแล้วครับมาดู skill แรกกันก่อนเลยดีกว่านะครับเดี๋ยวผมเนี่ยจะไปใช้ skill ใส่คิงกอริลล่านะฮะเจ้าเก่าเจ้าเดิมเจ้าป่าเลยนะครับขอ skill ใส่ฟาร์ม mastery นิดหน่อยย้อมใจก่อนละกันปึ๊บอ๋อโอเคระยะ skill โคตรสั้นเลยครับ <laughs> skill ไม่ถึงเว้ยคุณผู้ชม skill มันสั้นมากๆเลยนะครับสำหรับผล Smoke นะไม่เป็นไรนี่เข้ามาใกล้ๆแล้วก็ทุบเอาก็ได้นี่นะไม่มีปัญหาหรอกมันก็พอฟาร์มได้อยู่นะครับแม้ว่า damage มันจะเบาจัดจ้านในย่านนี้ก็เถอะแต่ใช่ว่าจะฆ่าบอสลิงไม่ได้ซะหน่อยนะครับตึ้มโอเคสวยงามมากๆเลยนะครับอ่าเราฆ่าบอสลิงไปได้แล้วนะครับ mastery ก็เลยขึ้นมาเจ็ดถือว่าสวยแจ่มมากและตอนนี้ครับผมกลับมาที่เกาะเดิมเลยนะครับเพื่อมารับ quest ต่อไปครับเป็น quest ฆ่าบ๊อบบี้นั่นเองแต่ว่าแต่ว่าโอ้โห quest ฆ่าบ๊อบบี้เราต้องเลเวลห้าสิบห้านะครับฉะนั้นเราจะต้องใช้ผล Smoke ฟาร์มมอนพวกนี้ไปก่อนนะนะมาดูซิว่า skill มันจะเป็นยังไงบ้างฟึบโอ้ ว้าว skill ฟาร์มง่ายจัดเลยนะลากลากทุบๆลากลากทุบๆเลยครับตุ้มนี่ mastery ก็ขึ้นเยอะพอสมควรเลยนะครับ mastery สิบสอง แล้วนะครับสามารถใช้ skill ต่อไปได้แล้วเป็น skill gimmick ผล smoke ในตอนนี้เลยนะ skill นี้นะครับแต่ว่าก่อนที่จะฟาร์มกันต่อนะครับขออนุญาต <laughs> ขออนุญาตเก็บกล่องก่อนละกันนะกล่องมันทำให้เรามีเงินนะครับฉะนั้นเราจะเก็บกล่องนะครับเก็บไปสองกล่องแล้วกล่องที่สามในเกาะนี้ถ้าจำไม่ผิดนะน่าจะอยู่ตรงนี้นะครับเก็บไปเลยครับจริงๆมันจะมีอีกกล่องนี้นะครับที่บ้านของบ๊อบบี้นะครับปุ๊บอ่าแล้วก็ใช้ skill ตัว F ได้เลยนะครับเอาจริงเห็นไหมเนี่ย skill แบบเรียกได้ว่าฟาร์มได้โกงมากๆเลยนะครับเพราะว่าเราบินเนี่ยมอนไม่สามารถตีเราโดนได้อยู่แล้วนะครับเป็นการทิ้งระเบิดควันลงไปนั่นเองโอ้ฟาร์มง่ายจัดเลยนะครับ เรียบร้อย ตอนนี้ผมเลเวลห้าสิบห้าแล้วนะครับถึงเวลาครับที่เราจะไปฆ่าบอสบ๊อบบี้กันสวัสดีครับบาร์กี้แป๊บหนึ่งนะขอเอากล่องที่ลืมไว้ก่อนนะครับโอเคขอบคุณครับได้ทั้งเงินได้ทั้งบอสนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่ได้บอสเลยนี่ว่าโอ้ตอนนี้ผมมี skill สาม skill แล้วนะครับ skill ที่สองเนี่ยชื่อว่า Smoke Blast นะครับเป็น skill ที่ดีมากฟาร์มโคตรดีเลยนะครับใช้แทบจะ skill เดียวเลยนะครับ skill Smoke อ่า Smoke ที่มันทิ้งระเบิดอ่ะโอเคเลเวลห้าสิบเก้าแล้วนะครับลากมอนทำ quest เหมือนเดิมนะครับถึงเวลาแล้วครับที่เราจะย้ายเกาะนะครับเกาะต่อไปเป็นเกาะทะเลทรายนั่นเองแต่แต่แต่เราจะไม่ไปเกาะทะเลทรายก่อนนะครับเราจะไปซื้อของก่อนของที่เราจะมาซื้ออยู่ที่เกาะกลางเกาะนี้เลยนะครับหนังสติ๊กนั่นเองหนังสติ๊กเนี่ยผมจะซื้อมาเพื่อลากมอนนะครับการเดินลากปกติมันจะเสียเวลานะครับดังนั้นผมจะซื้อเป็น slingshot ไปนะครับมันก็คือหนังสติ๊กดีๆนี่แหละโอเคตอนนี้ผมถึงเกาะทะเลทรายแล้วครับขี่เรือมาไกลมากเป็นเรือถูกๆเลยนะครับเรือฟรีอะนะรับ quest ที่ Desert Adventure เลยครับนักผจญภัยทะเลทรายขอ quest นะครับเป็น quest ให้เราฆ่าโจรตกปิเลยนะนี่ครับวิธีการใช้หนังสติ๊กนะครับง่ายมากเลยครับน้องๆก็แค่ลากมอนมาครับแค่นี้เลยนะครับประโยชน์ที่พี่ใช้เนี่ยจริงๆประโยชน์มันมีมากกว่านี้นะแต่ใช้แค่นี้ก็พอแล้วฟาร์มง่ายๆ easy easy เหมือนเดิมเลยครับเหมือนที่ทำไว้กับมอนที่เกาะบากี้เลยเหมือนว่าตอนนี้จะมีบอสเกิดนะครับเป็นบอสอาลองซะด้วยคงพลาดไม่ได้แล้วล่ะครับที่เราจะมาฆ่าบอสอาลองที่เกาะกลางนะครับด้วยผล smoke สุด cool ที่เราสุ่มได้นั่นเองขออัพ stat นิดนึงก่อนละกันลงไปเลยครับที่ Blox Fruits มันจะได้แรงๆนะครับซึ่งผมเองก็ไม่แน่ใจนะว่าผมจะฆ่าบอสอาลองได้หรือเปล่านะครับแต่ตอนนี้ skill ผมก็มีแค่สาม skill เหมือนเดิมนะแต่เนื่องจากถ้าอากาศยาน smoke นะครับมันทำให้ผมเนี่ยสามารถสู้กับบอสอาลองได้ส สบายๆเรียกเลยว่าไม่ตายสักครั้งเดียวนะครับไม่รอช้าครับฟาร์มต่อเหมือนเดิมหวังว่า mastery จะห้าสิบเร็วๆนี้นะตอนนี้ mastery ผมเลเวลห้าสิบแล้วนะครับ skill มันพร้อมแล้วถึงเวลาย้ายเกาะแล้วนะครับคุณผู้ชมเกาะต่อไปถ้าผมจำไม่ผิดมันก็คือเกาะเยตินั่นเองเกาะเยติไม่ได้มีดีแค่ฟาร์มเลเวลนะครับมันมีของจำเป็นที่เราจะต้องไปซื้อด้วยก็พวกฮาคงฮาคิเริ่มต้นนั่นแหละไปเราเดินทางไปยังเกาะเยติเลยดีกว่าอ่าฮะถึงเกาะเยติแล้วครับน้องๆเกาะนี้เป็นเกาะที่ขาวโคลนมากนะไม่ขาวได้ไงมันเกาะหิมะพ่อหนุ่มไม่พูดพร่ำทำเพลงเยอะนะครับเราเข้ามาในถ้ำดีกว่านี่มาซื้อฮาคิกับคุณลุงเรลี่นะครับและใช่เราไม่ได้ซื้อแค่ฮาคิเราซื้อ sky jump ไปแล้วด้วยนะครับเป็นแกปโปสุด cool ที่ทำให้เราเนี่ยฟาร์มได้ง่ายขึ้นและตัวรับ quest อยู่บนนี้รับ quest ไปเลยนะครับเป็น quest ให้เราฆ่าพวกโจรนะนะนี่โจรหิมะนะครับลากโจรมาเหมือนเดิมครับเป็นอะไรที่ง่ายอยู่แล้วนะครับเนื่องจากเราใช้ผลสายโลเกียนั่นเองมงมอนไม่ต้องห่วงครับไม่เข้าแน่นอนโอเคลากมาครับเรื่อยๆครับเหมือนเดิมฮะนี่ฮะมอนไม่เข้านะครับแบบอะจีอะจีไม่เข้าสบายมากครับคุณผู้ชมการฟาร์มก็ยังดำเนินไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าผมจะเลเวลหนึ่งร้อยนะครับแต่เมื่อไหร่จะเลเวลหนึ่งร้อยวะเนี่ยอยากสุ่มผลปีศาจจะแย่แล้วนะครับ โอเคก็ได้เหมือนกันนี่หว่าไม่ต่างกันเลย ใช้ยังไงก็ได้เลยเนี่ยผลนี้เป็นอะไรที่แบบง่ายมากเลยนะครับ combo ผล smoke ฟาร์มไปแป๊บเดียวตุดยังไม่ทันหายเหม็นนะครับตอนนี้เราเลเวลหนึ่งร้อยสองแล้วเย้ได้เวลาแล้วครับที่เราจะได้ไปสุ่มผลปีศาจผลที่สามนะครับมาดูซิว่าผลปีศาจผลที่สามผมจะได้ผลอะไรมาใช้งานนะครับแต่อย่าลืมครับตอนนี้เรายังติดคุณดาวสุ่มผลปีศาจอยู่ฉะนั้นขอเอา ไอ ดี อื่นมาสุ่มให้ละกันนะครับรอบนี้เนี่ยเป็นสูตรที่มีชื่อว่า my name is ezcry so good lucky นั่นเองนะครับเป็นการพิมพ์ในช่องกรอกโค้ดนะนะไม่รู้ว่าสูตรนี้มันจะดีหรือเปล่านะครับอย่างว่าแหละครับโค้ดมันก็คงจะใส่ไม่ได้นะเอาอีก ไอ ดี หนึ่งมาสุ่มเลยครับเป็น ไอ ดี หลักของพี่เลยนี่เองนะฮะมาดูสิว่าจะได้ผลอะไรและผลปีศาจที่เราได้เป็นผลที่สามนะครับนั่นก็คือผลบากี้นั่นเองนะครับผลแยกส่วนตึงๆนะครับไปครับ ซึมเรียบร้อยคุณผู้ชมครับส่วนตัวแล้วเคยใช้แค่ครั้งเดียวเองนะครับคือผลมันราคาถูกนะผมก็เลยไม่ค่อยได้เหลียวตามองมันนะครับโอเคโอเคได้ผลบากี้ไปแล้วนะครับรับ quest ต่อไปเลยครับผมเป็น quest ฆ่า snowman นั่นเองนะครับก่อนนี้ตอนนี้เราก็ฟาร์มอีกไม่เยอะแล้วนะครับเพราะว่าเราเลเวลหนึ่งร้อยสองแล้วลากมอน snowman มาเลยครับเออความลับของผลบากี้นะครับเผื่อบางคนยังไม่รู้ผลปีศาจผลนี้เนี่ยมันสามารถหลบหลีกการโจมตีของ monster ที่ใช้ดาบได้นะครับยกเว้นมอนพวกนี้มอนพวกนี้มันไม่ได้ใช้ดาบนะครับน้องๆมันใช้หมัดต่อยแล้วคือพี่ลืมไงพี่ก็ดื้อไม่ยอมไปฟาร์มด้านล่างนะครับถ้าฟาร์มมอนด้านล่างเนี่ยคงไม่โดนมอนตีแล้วครับไอจื้อไอจื้อสบายแน่นอนโอเคแต่บนนี้ก็ไม่ได้แย่นะครับเนื่องจากผลบากี้มัน มันฟาร์มดีนะพูดตามตรงเลยนะครับ mastery สิบเจ็ด แล้วละครับอีกนิดนึงเราก็ได้ใช้ skill ต่อไปแล้วครับน้องๆโอเครอมอนอีก wave หนึ่งนะครับฟาร์มให้เสร็จนะครับคุณผู้ชมตึ้มอ่าตอนนี้ mastery เรา ยี่สิบสี่ แล้วนะครับสามารถที่จะรับ quest ต่อไปได้เลยด้วย quest ต่อไปเนี่ยเป็น quest ให้เราฆ่าบอสเยตินะครับเป็นบอสประจำเกาะนี้เลยนี่เยติตัวยังใหญ่มาเต้นดีกว่าผู้ชม นี่ไง นี่ไง นี่ไงของดีฟาร์มสบายเลยครับ skill ไปเรื่อยๆครับบอสเยติเลือดเหลือนิดเดียวแล้วแต่ <laughs> ตายไปก็เกิดใหม่ได้อะนะสบายสบายเลยครับโอเคเลเวลหนึ่งร้อยแปด ร้อยเก้า ร้อยสิบโอ้ ให้เลเวลเยอะมากเลยนะครับเนี่ยโอ้ลืมใส่หนังสติ๊กครับรับ quest อันนี้ดีกว่านะครับมอนใช้ดาบน้องๆคนดูจะได้เห็นด้วยนะครับว่ามอนใช้ดาบไม่สามารถที่จะตีเราเข้าเพราะว่าเราเนี่ยอาจือไอจือตัวเองได้นะครับแยกส่วนได้นะครับฉะนั้นตรงนี้เราฟาร์มได้แบบไม่เสียเลือดแล้วนะครับ สบาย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 ไหวชิวไหวชิวเรียกได้ว่าเป็นผลที่ดีมากๆเลยนะครับในการฟาร์มทั้งโลกหนึ่งโลกสองโลกสามเพราะว่า monster ส่วนใหญ่มันเผอิญเผอิญใช้ดาบอะนะผมฟาร์มไปสักพักหนึ่งนะครับและตอนนี้เราเลเวลหนึ่งร้อยยี่สิบแล้วบอกเลยว่าเมื่อยหลังโคตรนั่งฟาร์มตั้งนานแล้วไม่ได้ลุกไปไหนเลยนะครับก่อนที่จะฟาร์มครับก่อนนี้พี่คิดว่าพี่ควรจะเซตจุดเกิดไว้ก่อนเลยเผื่อโดนมอนเนี่ยทุบจนตายนะฮะร่างแหลกนะครับคุณผู้ชมมารับ quest กันเลยดีกว่านะครับเป็น quest จาก marine นะครับ quest แรกก็ไม่ได้ยากเลยนะครับให้เราฆ่าพวกทหารเรือนั่นแหละนี่ทหารเรือก็จะอยู่หนึ่งจุด สองจุดแอบตรงนี้นะครับรวมแล้วเนี่ยรู้สึกว่าจะประมาณสี่ตัวเลยนะครับลากมาครับเราจะต้องฟาร์มมอนพวกนี้นะครับสองกอง quest ถึงจะเสร็จนะครับเห็นไหมคุณผู้ชมประโยชน์ของหนังสติ๊กเนี่ยมันทำให้เราลากมอนได้ง่ายขึ้นนะครับไม่ต้องเดินไปถึงมอนนะครับเราก็สามารถฟาร์มได้เลยนะคือเราเป็นผลปีศาจแยกส่วนนะการฟาร์มเกาะพวกนี้นะครับมันก็เป็นอะไรที่ง่ายอยู่แล้วนะครับส่วนน้อยเลยนะครับที่มอนจะไม่ใช้ดาบนะโอเคชึบนี่ mastery ห้าสิบแล้วครับได้ skill ต่อไปแล้ว skill ต่อไปชื่อว่า skill ปาร์ตี้นะครับเป็น skill ที่สามารถกดค้างได้แต่ผมก็เพิ่งรู้นะครับว่ามันกดค้างได้นะ ผมเผลอกดไปทีเดียวแล้วนะครับโอ้โหเป็น skill ที่ดีมากเลยนะครับผมเกริ่นไว้ก่อนเลยนะ mastery อะไรก็เริ่มเยอะแล้วนะครับอัพ stat ไปด้วยครับรับ quest ต่อไปครับ quest ต่อไปครับผมรับเป็น quest อันนี้เลยนะครับเป็น quest level หนึ่งร้อยสามสิบให้ฆ่าบอสนะครับเป็นบอสประจำเกาะนี้นั่นเองโอ้โหทหารเรือตัวใหญ่มากนี่ต่อยรัวๆครับ skill ปาร์ตี้ดีไหมคุณผู้ชมผมว่ามันเป็นผลปีศาจที่โคตรดีเลยแต่ว่า ผมจะตายนะฮะ คือผมอยากลองนะครับ เมื่อกี้ว่ามันสามารถหลบดาบได้หรือเปล่า บอสตัวนี้ก็ใช้ดาบนี่ว่า แต่ทำไมทำไมเราหลบไม่ได้ก็ไม่รู้นะครับ สงสัยไม่ได้ผลนะครับคุณผู้ชม และใช่ครับ ผมตายนะฮะ เกิดใหม่มาฟาร์มต่อครับ ตอนนี้เลเวลหนึ่งร้อยสามสิบกว่าแล้วนะครับ โอ้โห ฟาร์มไปได้แบบท้อๆเหนื่อยๆเลยนะครับ ต่อยแบบนี้ฟาร์มไปเรื่อยๆนะครับ ก่อนนี้เราจะต้องฟาร์มจนถึงเลเวลหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับ ได้ skill สุดท้ายแล้วครับคุณผู้ชมว่าแต่ <laughs> ถามจริง oh my god skill สุดท้ายเป็น skill บินของผลมากกี้นะครับ แปลงร่างเป็นเฮลิคอปเตอร์นั่นเองนะ แต่เนื่องจากตัวเรามันเขียวเขียวนะครับทำให้ปั่นมากๆเลยนะครับ โอเค เลเวลหนึ่งร้อยกว่าแล้วนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบแล้ว ใช่ครับ มันถึงเวลาแล้วครับที่เราจะปิดคลิปนี้ น้องๆคนไหนนะครับที่ชื่นชอบซีรีส์ห้าสิบเวลเปลี่ยนผลนะครับ ก็อย่าลืมครับ ฝากกันกดไลค์คลิปนี้ให้ถึง ยี่สิบ ไลค์ด้วยนะครับ คลิปต่อไปจะมาเร็วขึ้นอย่างแน่นอนนะครับ